สวัสดีค่ะพบกับโสอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะโสจะมา unboxing นะคะ กระเป๋าหลุยใบใหม่อีกแล้วนะคะ คิดว่าก็จะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะคะ จะไม่ซื้ออีกแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าใบใหม่นะคะ ก็เหตุที่ซื้อใบนี้มานะคะ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่โสเนี่ยสั่งจองไว้นานแล้วนะคะ สั่งทาง SA นะคะ พร้อมกับตัวหลุยส์วิตตอง Multi Pochette Accessory นะคะ คือประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ จากที่โสทาง SA นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้นะคะ คือรอมา 3 เดือนก็เงียบเลยนะคะ SA ก็แจ้งว่ายังไม่มีของนะคะ จนมาวันหนึ่งนะคะ โส ลองเข้าไปเช็คในออนไลน์นะคะ ปรากฏว่ามันได้จังหวะพอดีนะคะ ของสามารถกดสั่งได้นะคะ โสก็เลยรีบสั่งเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ พอหลังจากที่โสสั่งไปแล้วนะคะ ก็มันก็โซเอานะคะ คือมันมีของไม่เยอะนะคะ ก็ได้ใบนี้มานะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ แล้วก็โสก็เลยทางแจ้งไปที่ SA นะคะ ว่าโสได้กระเป๋ารุ่นนี้แล้วนะคะ เขาก็ตกใจนะคะ เขาบอกเขาไม่คิดว่าจะสามารถซื้อทางออนไลน์ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปเช็คในออนไลน์บ่อยๆนะคะ ในเว็บไซต์ของเขานะคะ ก็อาจจะ ได้จังหวะนะคะ ไปเช็คในช่วงที่เขามีของนะคะ เราก็สามารถสั่งได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูแล้วกันนะคะ ว่าโสได้รุ่นไหนมานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คือกล่องเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีริบบิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเห็นแบบนี้หลาย ๆ คนก็ทราบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาอะใบเล็กมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็หาสู่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็น receipt นะคะ เป็น gift receipt นะคะ ถ้าเราสั่งทางออนไลน์ไปเราจะได้แบบนี้มานะคะ แล้วเราก็จะได้ ตัว label มานะคะ label แบบนี้ แบบนี้ ถ้าเราอยากจะส่งคืนก็สามารถส่งคืนได้นะคะ พร้อม กันนะคะก็คือเป็นใบเสร็จนะคะ ถ้าเป็นใบเสร็จถ้าเราสั่งออนไลน์นะคะ จะได้เป็น gift receipt แบบนี้นะคะ ก็จะบอกแค่รายละเอียดของรุ่นนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกราคานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ gift receipt เนาะถ้าเราสั่งทางออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันเลยดีกว่านะคะ ก็ให้ดูนะคะ ใบเล็กๆน่ารักนะคะ แบบนี้ คือแบบเล็กมากนะคะ เล็กมากๆนะคะนี่นะคะแบบก็น่ารักมากๆเลยนะคะ คือไซส์ของเขาแบบเล็กมากๆนะคะ ตอนแรกนะคะ โสก็ไม่คิดว่าเขาจะเล็กขนาดนี้นะคะ เพราะว่า โสเนี่ยไม่เคยเห็นของจริงนะคะสำหรับ Nano Speedy นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เห็นแค่ในออนไลน์ แล้วก็ที่เข้ามารีวิวนะคะ พอเราเห็นของจริงแล้วนะคะ คือน้องเขาใบเล็กมากๆนะคะ เล็กจริงๆนะคะ แบบเล็กน่ารักน่ารักนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็หูสีของเขาแบบขาวมากๆนะคะ แบบนี้นะคะ สีเขาออกจะเป็นสีแบบขาวนวลเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีสาย crossbody นะคะ ซึ่งตัวสาย crossbody เขาเนี่ย ถอดไม่ได้นะคะ คือเขาจะแบบว่าร้อยมาแบบนี้นะคะ เนาะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านข้าง แล้วก็ด้านข้างอีกด้านนะคะ ตัวก้นกระเป๋านะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็หูแล้วก็สายของเขาเป็นคาวไฮคือตัวนี้แบบโดนน้ำไม่ได้เลยนะคะขาวๆแบบนี้นะคะ ใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบว่ามีรอยเปื้อนจากเหงื่อเราได้นะคะ ถ้าใช้รุ่นนี้ถ้าจะจับหูแบบนี้นะคะ หาผ้ามาพันนะคะ หรือไม่ก็ให้ฉีดสเปรย์กันน้ำไว้นะคะ เพราะว่าสเปรย์กันน้ำเนี่ยมันจะช่วยกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะคะ ฉีดทุก3เดือนเนาะ ถ้าใครใช้กระเป๋าที่มีคาวไฮลักษณะแบบนี้นะคะ ก็เท่าที่ดูโสที่โสดูใบนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเขาทำยาแนวแดงมากๆ โสให้ดูนะคะ คือยาแนวของเขาแดงมากๆนะคะ ปกติแล้วกระเป๋ารุ่นเก่าๆนะคะ ที่โสมีนะคะ คือเขาไม่ได้ทำแบบว่ายาแนวแดงขนาดนี้นะคะ อันนี้แบบแดงมากๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ เป็นเลยนะคะ DC 20นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสายของเขานี่ประมาณนี้ คือแบบน่ารักมากๆ ขอบอกนะคะ แบบน่ารักจริงๆนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไมคน นิยมกระจังรุ่นนี้นะคะ คือตอนนี้เนาะ เขานิยมกระเป๋าไซส์เล็กมากๆนะคะ แล้วก็ไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ที่หายากมากๆด้วยนะคะ คือแบบว่าเขาเอามาขายมือสองนะคะ มือสองนะราคาก็ยังสูงกว่าราคาในช็อปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมนะคะ ดังนั้นตลาดทั่วไปนะคะ จะขายราคาสูงกว่าในช็อปแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ คือแบบน่ารักมากๆเลยแบบน้องเขาแบบว่าไซส์เล็กมากๆนะคะ ไซส์ของเขานะคะ น่าจะอยู่ประมาณ 6.5 นิ้วนะคะ คือแบบเล็กมากๆนะคะ ไม่ถึง 7 นิ้วนะคะสำหรับใบนี้ประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ ให้ดู แล้วก็ด้านในนะคะโสให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลปกตินะคะ เขาจะมาพร้อมกับ tag แบบนี้ อันนี้การ์ดของเขาแล้วก็ tag นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ด้านในเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ เขาจะมี brand stamp ตรงนี้ เห็นไหมคะ brand stamp เขียนว่าหลุยส์วิตตองปารีสนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราพลิก มาด้านนี้นะคะ เราจะเห็น date code นะคะ ผลิตปีนี้เลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะคือผลิตที่ฝรั่งเศสนะคะสำหรับใบนี้เนาะนี่นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวโสจะลองใส่ iPhone Plus ให้ดูนะคะ ว่าเขาใส่ได้ไหมนะคะ นี่นะคะ iPhone Plus ก็ ถ้า iPhone Plus นะคะ แบบนี้ใส่ได้นะคะ นี่ใส่ iPhone Plus ได้นะคะ ใครที่มี iPhone Plus นะคะ รุ่นนี้ใส่ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าใส่ของอื่นๆได้นะคะ แบบนี้อาจจะใส่กุญแจรถยนต์นะคะ หรือไม่ก็ใส่พวก card holder อะไรพวกนี้นะคะ ถ้ากระเป๋าสตางค์ใบสั้นคิดว่าจะแน่นไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กินเนื้อที่เยอะนะคะ ก็ถ้าใช้รุ่นนี้นะคะ ก็ให้ใช้ card holder แทนนะคะ เล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็ลองใส่มือถือให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวโสจะมา รีวิวใส่ของให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ น่ารักดีนะคะ ปิดสายประมาณนี้ คือไซส์แบบเล็กๆ น่ารักนะคะ แบบนี้ คือแบบ เล็กมากนะคะ น้องเขาเล็กมากๆ เล็กจริงๆนะคะสำหรับใบนี้เนาะ ก็รุ่นนี้นะคะเขาก็อัพราคาเหมือนกันนะคะ คือตอนนี้นะคะหลุยส์วิตตองนะคะ เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ เขาเพิ่มราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเขาเปลี่ยนราคาใหม่นะคะ เพิ่มราคาเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเพิ่มมาประมาณ 30 US ดอลลาร์นะคะ คือเดิมทีราคาของเขานะคะอยู่ที่ 1,100 US ดอลลาร์นะคะ เพิ่มมาที่ 30 US ดอลลาร์นะคะ เป็น 1,130 US ดอลลาร์นะคะ ก็หลังจากที่เราซื้อนะคะ เราต้องจ่ายภาษีด้วยนะคะ ก็จ่ายไปประมาณ 1,200 นิดๆนะคะสำหรับใบนี้เนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็เกือบ 40,000 บาทนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แต่ว่าเขาขายกันนะคะในมือ2นะคะ หรือว่า new นะคะ อยู่ที่ประมาณ 40,000 ปลายๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นปกตินะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นไหนนะคะ ที่หายากมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะ เวลาเขาขายในตลาดนะคะ ราคาก็จะสูงกว่าราคาในช็อปแน่นอนนะคะอันนี้เนาะก็ถ้าใครไม่อยากจ่ายราคาแพงก็พยายามหานะคะในออนไลน์ให้ได้นะคะ ลองเช็คบ่อยๆนะคะ อาจจะโชคดีนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อแบบโสก็ได้นะคะ ตอนแรกโสก็ไม่คิดว่าโสจะได้ใบนี้นะคะ โสก็ลองเช็คดูเล่นๆนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะเช็คทุกวันเช็คทุกวันนะคะ เช็คจนแบบว่าไม่มีแล้วคงทำใจคงไม่ได้แล้วนะคะ ถาม SA SA ก็บอกว่ายังไม่มีของนะคะ ก็คิดว่าไม่ได้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็พอมีมาวันหนึ่งนะคะ โสก็ลองเช็คเล่นแบบว่างนะคะ ก็ลองดูเล่นๆไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ก็ปรากฏว่า เอ๊ะ คือมันสั่งได้อะมันสั่งได้มันกดเข้าได้นะคะ ก็เลยลองกดดู แต่แรกก็แบบว่า เอ้ย มันกดได้จริงเหรอ ก็เลยลองกดเข้าไปดูนะคะ แบบว่าสั่งได้ก็เลยแบบว่ารีบสั่งเลยนะคะ เพราะว่ามันจะหมดไวมากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้ แล้วเห็นว่าสามารถสั่งได้ อย่ารอนะคะ เพราะถ้ารอนะคะโซเอาแน่นอนโซเอาไวมากนะคะ ถ้าเห็นให้รีบสั่งเลยนะคะ พอหลังจากโสสั่งไปสักพักนี่ก็คือโซเอาหมดเลยนะคะ คือแบบว่าไปไวมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยังไงก็ต้องแบบว่าถ้าเห็นปุ๊บต้องรีบสั่งนะคะ มันเป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะคะ ฝรั่งก็ชอบนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ น่ารักมากๆ สายของเขานะคะ ประมาณนี้สายเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดได้นะคะ จะให้ดูเขาเย็บติดกันแบบนี้ไม่ถอดไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ก็สะพายก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับโสเนี่ยมันยาวไปนิดนึงนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็โอเคนะคะมันเขาน่ารักนะคะ คือแบบสบายสบายสะพายแบบประมาณนี้แบบน่ารักดีนะคะ แล้วก็มันใส่ iPhone ได้นะคะ iPhone Plus ได้นะคะ แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ใบนี้แบบน่ารักมากๆนะคะ คือน้องเขาเนี่ยเล็กมากๆนะคะ เล็กมากๆไซส์ประมาณ 6 นิ้วกว่าๆนะคะ คือแบบให้ดูประมาณนี้นะคะ คือปกติเนี่ยไม่เคยเห็นของจริงเลยนะคะ เห็นแต่แบบว่าเขาเอามารีวิวนะคะพอเห็นของจริงครั้งแรกแบบอุ้ยมันเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็ดูน่ารักมากๆด้วยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ จริงๆแล้วใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่โสเนี่ยสั่งจองพร้อมกับหลุยส์วิตตอง Multi Pochette Accessory นะคะ ซึ่งโสเนี่ยกันเงินไว้ซื้อใบนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ เมื่อ 3 เดือนก่อนนะคะ พอโสเห็นในออนไลน์นะคะ โสก็เลยรีบสั่งนะคะ เพราะว่าถ้าไม่สั่งตอนนี้นะคะ คิดว่าอาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่หายากจริง ๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะอย่างนี้ก็คิดว่าใบนี้จะเป็นใบสุดท้ายนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราควรจะ save เงินไว้เยอะๆนะคะ ไม่ควรที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรมากนะคะ แต่ว่าใบนี้มันเป็นใบที่โสเนี่ยสั่งจองไว้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นใบที่โสเนี่ยเก็บเงินซื้อไว้อยู่แล้วเมื่อ 3 เดือนก่อนนะคะ ก็เลยได้ใบนี้มานะคะ ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากได้ใบนี้นะคะ โสก็แนะนำนะคะ ให้เช็คเว็บไซต์เขาบ่อยๆนะคะ ก็บางทีเราก็เจอจังหวะเนาะที่แบบว่าเขาเอามาขายแล้วสามารถกดสั่งซื้อได้นะคะ เราก็จะได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะคือแบบว่าเป็นที่นิยมมากๆนะคะ ฝรั่งก็ชอบมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาแบบดูน่ารักจริง ๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนนิยมกระเป๋าไซส์เล็ก ๆ กันนะคะ ยิ่งเล็กยิ่งแบบว่าน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ วันนี้โสก็มา unboxing ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โสจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ ก็หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถพูดคุยใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย